สวัสดีครับชาวเรือสเกมเมอร์ท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ท่านในเกม OutlawZ กันอีกแล้วนะครับผมที่ผมพูดไว้คลิปที่แล้วครับวันนี้ก็จะส่วนของการยิงบอสนะครับผมซึ่งบอสในเกม OutlawZ ก็เป็นอีกหนึ่งบอสที่โอ้โหบอกเลยว่ายิงกันแบบดูเดือดมากๆเลยนะครับจะเดือดดาลขนาดไหนก็ไปดูกันได้เลยลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับทุกคนไปดูกันได้เลยฮะเนี่ยแหละว่าซอมบี้บอสอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละเพื่อน คราวนี้แหละ ขอกินของกินให้เรียบร้อย หนึ่งทีอึ๊บมา นั่นไงซอมบี้นั่นไงบอสเห็นเปล่า
ตัวอ้วนๆน่ะนะ
โอ้ยยิงยังไงวะเนี่ย เราต้องเปิด
เราต้องหาแบบหาจุดทำเลก่อนไหมที่แบบว่าฟรีมันได้อะ
นี่ไงเนี่ยเราขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ยขึ้นบนนั้นแล้วก็วิ่งแล้วโดดลงไปข้างบน น่าจะได้นะ
เอาเงี้ย เดี๋ยวลองยิงมันก่อนไหมแล้วดูว่ามันวิ่งออกมาแค่ไหนปะ
เออได้เดี๋ยวลองยิงให้
เราไม่รู้ไง
stamina เต็มนะ
เต็มอยู่เต็มอยู่
เต็มตัวนะ โอ้มันอยู่มันติดกล่องเมื่อวานนี่คือกูเข้ามาใกล้มากเลยอ่ะมันไม่สนใจกูเลยว่ะเพื่อนอุ้ย เอ้า
อะไม่ขยับเลย
ติดกล่องเหรอ
นี่
มันติดกล่องเหรอวะ เอ้ามันติดกล่อง <laughs> ระเบิด <laughs> มันติดกล่องว่ะ เฮ้ย ติดกล่องจริงปะเนี่ย
อ้าว นี่ก็ฟรีเดี๋ยวครับ
เฮ้ยมันหันมาแล้ว
อุ้ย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 เอาไม่เอาอ้า
เฮ้ยมันเดินพยายามเดินออกอยู่มันติด
อ๋อมันบั๊กเหรอ
เออบัก <laughs> วู้ภูมิใจ ยิงอยู่อุ้ยระเบิด
Flashbang
มึงปาระเบิดบอกกูด้วย โอ้
flashbang flashbang วันนี้แฟดจริงปะเนี่ย
มองไม่เห็น โอ้แฟดจริงกูโดนกูตาบอดเลยเพื่อน ยิงอยู่ ผมเอากระสุนมา300กว่านัด มา <laughs> มันเดินติดอย่างนี้ก็ยิงสบายดีวะ <laughs> เออ reload เหมือนยิงกันจนหูดับแล้วเนี่ย
ใช่หูดับแล้วเนี่ยตอนนี้
เออ ตายยังเพื่อน โหกระสุนมาเยอะนะนี่เราฟาร์มกระสุนมาเพื่อยิงบอส เฮ้ย เสียงปืนได้เหรอ
M4 ไง
อ๋อเสียงเหมือนเสียงมันออกมาจากทางขวาไงก็เลยแบบ มันถึกจังวะ
นั่นน่ะดิ
ตายยังเพื่อน ตายยังวะ โอ้ยมันตีโอ้ตีมันตี
เฮ้ย มันแรงนะเว้ย
แรงอยู่นะ
ทีเดียวเกือบหมดหลอดอะเท่าที่โดนเมื่อกี้
สุดจะหมดแล้วอะ
ปั๊มยา
เฮ้ยตายแล้ววะ mission เฮ้ยยังเหรอ Achievement Unlock Deal Headshot Damage อ๋อทำ quest มันคือทำ quest
<laughs> สอง quest
กูนึกมันตายแล้ว สุนกูหมดแล้วนะเพื่อน
<laughs> กูยังมี7.62อีก
สุนหมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเพื่อจะยูสองโยนทิ้งไอ้อันนี้แล้วไอ้กลุ่มลูกซองอยู่ลืมไปได้ยังไงลูกซองมา
มี เจ็ด
ความลูกซองมาเพื่อการนี้เลยนะครับเอาไป reload ก่อนฮึบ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  เพื่อนตายเถอะ เฮ้ยยิงไป2-3ยิงไปรวมๆ300-400นัดแล้วนะ เออเออ
บอสเกมนี้คือกะไอ้นี่เลยป่ะเนี่ย กะแบบ เรียกว่าไงวะระดมเซิร์ฟมายิงเนี่ยเหรอ
เออ เออ boss fight อะครับเออ เฮ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอ
เกินไป
<laughs>
ไม่เหลือจะไม่เหลืออะไรแล้วน่ะ
ถึกจังวะฮัลโหล เออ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 เฮ้ย reload โอ้ย คือเลือดแม่งแบบเต็มพื้นที่แล้วอะ เออ มารอดูว่าลูกซองกูจะพังก่อนไหมมา <laughs> มึงกดจนเมาส์จะพังยัง
เมื่อยแล้วเนี่ย
<laughs> reload เออเออเออ
quest headshot ผ่านไหม
ขอปาระเบิดหน่อยเพื่อน เข้าไปแล้ว
หมดแล้ว
บึ้มเออ เฮ้ยมันไม่ใคร
ตายถึงตอนในแล้วน่ะอ่ะ
เออ นี่มันเสียงลูกเสียงสไนมันเบากว่าเสียง M4 ว่ะ หูสไนทีซอมบี้มันมาเต็มเลยเพื่อน แล้วเสียงมันดัง
มาตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เออ
หมดแล้ว อุ้ยวิทย์มา
เอ้ย
ไอ้ก้องช่วยด้ว
อุ้ย แป๊บนึงซอมบี้มากันเต็มเลยเพื่อนซอมบี้มากันเต็มเลยเพื่อนวิ่งออกมาวิ่งออกมา
ย
โอ้ วิทย์มันเอากูวิทย์มันเอากูเหรอเพื่อน เออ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  ยิงติดเลือดอะไรวะ โอ้ โอ้ ไกลแล้วนะ
แป๊บนึงนะอันโหลดก่อน
ใกล้แล้วนะกระสุนเนี่ยใกล้แล้วนะ ลูกซองเก็บมาเป็น100 นัด เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
ตายแล้ววู้ วู้ตายจริง
ของ drop ของ
นี่
drop ของ drop
เฮ้ย AK อะไรอะ AK ทอง หู อะไรวะเนี่ยขอเก็บมาดูหน่อย
ของ drop เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ทำนี่ขอ <laughs> โอ้ปืนทองปืนทองเต็มเลยเพื่อน ปืนทอง3กระบอก หูย AK ทองปืนพกทอง เฮ้ยของจริง
นี่ไงเนี่ยมีตูตีทองไม่ทองนี่หว่าฟ้าไอ้ห่าหลอกกู
โอ้ my god ทิ้งไอเคม่วงเลยครับ <laughs> โอ้โหทั้งหมดไปกี่นัดวะ
กูหมดไม่เหลือเลยเมื่อกี้คือเกลี้ยง
เมื่อกี้กระสุนลูกซองกูหมดไป60นัดอะ กระสุน AK เกือบ300นัดอะเมื่อกี้ โอ้ my god นี่กูยิงตัวอะไรวะเนี่ย AK ทองเนี่ยหุ้ย AK ทองแบบ holding ถือเลยนี่ AK หุ้ย AK ทองโคตรเท่เลยเพื่อน AK ทองโคตรเท่เลยเท่ปะ
ไหนเชี่ยปืนเฟี้ยวจัด
แต่ไม่มีกระสุนนะครับ <laughs> ไม่มีกระสุนเหรอ เฮ้ยมีนี่มีกระสุนเฮ้ยโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวจัด โคตรเฟี้ยวเลยแต่ว่าถือ AK ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีกระสุน
เท่อยู่เท่อยู่
เท่จัด โอเค เฮ้ยไหนดูบุญพกซิดูบุญพกซิ เฮ้ยแค่อย่างกับจอห์นวิกมีเลเซอร์ด้วยว่ะเพื่อน ก็บอกเดียวกันปะวะ พกทองปะ
ไม่
หรอกูพกทองอ่ะ
ปกฟ้า
.45 อย่างเท่ เรากลับบ้านกันดีกว่าเพื่อน <laughs> แล้วรู้ว่าเก็บของต้องเก็บตรงไหนรู้ป่ะเพื่อน safe zone ล่างอ่ะ safe zone กลางอ่ะน่ะถึงจะเก็บของได้ใช่ที่อื่นไม่มี
ใช่เหรอ
<laughs>
ในชีวิตมันเศร้าอะไรขนาด
โอ้ my god แล้วเฮ้ยวิ่งได้วิ่งกลับได้ <laughs> ไปวิ่งกลับบ้านกันเถอะ
วิ่งได้เหมือนกัน
โอ้ย
ขึ้นไปดูป้อมนี้ก่อน
โคตรเหนื่อยเลยอ่ะโอ้ยิงคือไม่คิดว่าจะต้องยิงเยอะขนาดนี้นะ
เยอะจริงเยอะแบบ เยอะ
ตอนแรกนึกว่าแบบเอ้ยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยิงแทบตาย นี่แหละที่มาของเขาว่ายิงแทบตายจริง
ยิงจนไม่เหลือแล้วอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ต้องไปแบบไปเก็บปืนแล้วก็มา unload แล้วก็มายิงต่อ ชีวิตเศร้าชิบหาย
เออคือกูก็ยิงแบบทุกอย่างที่มีแล้วอะเมื่อกี้ อะไรยิงได้คือต้องยิงแล้วอะเมื่อกี้คือ
ต้องบอกว่าโชคดีนะที่มันแบบว่าบั๊กอ่ะ
ต้องบอกว่าโชคดีที่เรากดโชคดีที่กูอุ้ยปืน
โอ้ โหนี่กระโดด
เก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
เก็บ <laughs> กระโดดเก็บ
7.62หมดเลยนี่หว่าเพื่อนเฮ้ยข้างในมีอะไรเฮ้ยข้างในมีของเฮ้ยหรอเฮ้ย
โดด ใช่
เจ๋งเฮ้ยข้างในมีกล่องว่ะเพื่อน เฮ้ย ยิงบอสก็ว่าพีคแล้วมีกล่องว่ะต้องใช้ อะไร Exoskeleton Key เปิดว่ะ แล้วก็มีพวกปืนที่เองใช้อ่ะเพื่อนมาเก็บได้เลยเพื่อน
มีพีคกว่านี้อีกอะ
อ๋อมี10กระสุน10นัดเดี๋ยวเก็บไปให้ โอเค เจ๋งเนี่ยเก็บแล้วเพื่อนกระสุน
อยากเปิดอ่ะอยากเปิดอ่ะ
Exoskeleton หาไงวะเฮ้ยแต่เรายิงได้นี่คือบอกเลยว่าภูมิใจ
นั่น
มันไม่ใช่เรื่อง
อ๋อ Exoskeleton บอกว่าอ๋ออยู่ไงอยู่เมื่อกี้เลยอยู่ตรงกล่อง
เฮ้ย นี่กูได้แล้วได้ AK กระสุน AK ไหน reload สิ เฮ้ยโคตรเท่เลยครับ
โอ้โหแม็กอย่างยาวเลยเพื่อนเฟี้ยวจัด
แม็ก 38 นัดอะตอนเนี้ยไม่รู้น่าจะมีมากกว่านี้มั้ง
AK ทองด้วยหู
โอ้โหขายเลยได้ไหมครับมีใครซื้อไหม
ขายเลยขายเลยขายเลย
เฮ้ยก็นี่อะไรอะไรเนี่ยเอ๊ไหนดูอยากรู้ว่า AK กระบอกนี้มัน reload ได้สูงสุดกี่นัด reload อีกแล้ว กี่นัดว่าแม็กหนึ่ง
ดูแม็กมันดิ
ฮึบ reload
น่าจะมีบอกอยู่นะแม็ก
60 ได้ไหม45 นัดว่ะ ก็โอเคนะ
มันมีเขียนบอกอยู่นี่แม็กอะ
45ก็ อ๋อเหรอ
ลองกด B ดูดิ
อ๋อ
มันจะแล้วชี้เลยมันจะเขียนบอกว่า Max Caption Size เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
บวกอีกกี่นัดจากปกติ
ใส่เรียบร้อยเราจะวิ่งเอาของกลับไปเก็บกันเย่กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยกับปืนทอง3กระบอก
กระบอกเดียวเว้ย
ฮะ
กระบอกเดียวไม่ใช่เหรอ
3มี3กระบอก
อ๋อของมึงคือเซตสามเลยใช่ไหม
ใช่เอามึงมีกระบอกหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่อ๋องั้นแสดงว่ามัน drop เป็นปืนทองสามแล้วก็ปืนฟ้าสาม
อ๋อ
เอ้ยฟ้าสองดิ
ไม่รู้เมื่อกี้กูเก็บมาที่บอกขอเก็บไงแม่งทองทองทองหมดเลยอะ ถึงบ้านแล้วครับสบายใจ
storage อยู่ไหนเอ่ย
นู่นนี่อยู่นี่นี่ข้างหน้านี่
รูป X เนี่ยนะ
เออ